ก็พิชิตจนได้นะครับ กระสูบหน้าท่อระบายน้ำนะครับ ที่คลองขวดนะครับ โดนแล้วครับ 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 ตัวโตด้วย โดนแล้วครับ กระสูบกระสูบ สูบหน้าท่อ หมายทำนบนะครับ โอ้ตัวดีด้วยครับ อีกแล้วนะครับ นี่โอ้โหตัวดีด้วยอือหือ ไอตัวดีว่ะ ตัวดีนะ หลอกไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ โอ้ยสวายโทฟี่โทฟี่ โทฟี่มาแล้ว ปลาสร้อยกิน เหยื่อปลอมเฉยเลยนี่ โอ้โห นี่ครับปลาสร้อย นี่นะครับ ได้ปลาครับท่านผู้ชม ได้ปลาครับ นี่ปลาขยง โอ้โห นี่นะครับปลากกไซโลนี่แน่นอนเลยนะ โลกว่าเลยเนี่ย นานๆเข้าแต่ตัวใหญ่นะ ผลงานของ นันเลยนะครับนี่ร่วมสิบโลเลยนะ สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับในช่วงนี้นะครับก็น้ากบห่างหายจากการลงคลิปวิดีโอไปหลายวันเลยทีเดียวนะครับเนื่องจาก ปลากระสูบ หน้าท่อระบายน้ำตอนนี้ไม่ค่อยกัดเหยื่อเลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ามันเข็ดเหยื่อแล้วก็จดจำวิธีการแกว่ง ที่น้ากบมาล่อหลอกปลาจนมันจดจำได้แล้วนะครับก็เลยไม่กัดเหยื่อเลยแม้แต่วันเดียวนะครับก็ น้ากบออกตีทุกวันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ จนถึงวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนะครับ ก็ไม่ได้ปลาเลยนะครับ แต่ว่ายังมีผลงานและเหตุการณ์ต่างๆนานานะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้นะครับ ก็มาอวดเพื่อนๆให้ชมกันบ้างนะครับว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับมาโปรดติดตามรับชมในวิดีโอนี้แล้วกันนะครับขอบคุณครับ ครับก็มาเริ่มจากวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมเลยนะครับก็ในวันที่ ยี่สิบสอง เนี่ยน้ากบก็ออกตีกระสูบแกว่งหน้าท่อเหมือนเดิมเลยนะครับก็ ตียังไงแกว่งยังไงก็ไม่โดนกัดเลยนะครับก็ในวันนี้ก็เลย นำผลงานการตกปลาหน้าดินและชิงหลิวของน้าๆนะครับ ที่หมายท่าน้ำเพนียดมาอวดให้เพื่อนๆชมกันนะครับ ครับสำหรับผลงานปลาหน้าดินในวันนี้นะครับ เป็นผลงานของ น้าๆชาวเมียนมานะครับ ก็ได้ปลาตะโกกไซส์โลกว่าเลยทีเดียวนะครับ สุดยอดครับผม ครับสำหรับปลากาไซส์โลตัวนี้นะครับ ได้จากการตกชิงหลิวนะครับ เป็นผลงานการตกปลาของน้องใหม่นะครับ มือชิงหลิวประจำถิ่นนะครับ ก็จัดขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับ วันถัดมาเป็นวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับ ก็น้ากบ ก็ออกมาแกว่งกระสูบเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมฮะ จากคลิปวิดีโอจะมีปลาขึ้นที่ด้านหน้าน้ากบใกล้ๆนี้เองนะครับ วันนี้แกว่งยังไงก็ไม่โดนเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็ แล้วก็วันนี้มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นด้วยนะครับ มาชมกันนะครับว่าเกิดอะไร ก็สาเหตุที่ตกน้ำนะครับ ก็เนื่องจากน้ากบเดินบริเวณ ริมขอบของท่อนะครับ ก็ไปสะดุด กับต้นไม้นะครับ กิ่งไม้ที่ยื่นออกมานะครับ ก็พยายามจะคว้าแล้วนะครับ แต่คว้าไม่อยู่สุดท้ายตูมครับ ปลาตื่นเลยนะครับ ต้องกลับบ้านเลยนะครับ ต่อมานะครับ เป็นช่วงสายๆของวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ก็น้ากบพายเรือมาตีกระสูบที่บริเวณตอหม้อบ้างนะครับ เผื่อปลากระสูบจะเข้านะครับก็ตีวันนี้ตีไปได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ไม่มีปลาเข้ามากัดเหยื่อเลยนะครับ ก็ในช่วงนี้กระสูบที่หมายตอหม้อนะครับ ที่สะพานข้ามท่าน้ำเพนียดไม่มีตัวเลยนะครับ ก็สุดท้ายก็ต้องกลับบ้านนะครับ ครับในช่วงบ่ายนะครับ ก็มาตกปลาหน้าดินที่หมายทำนบ กั้นคลองขวดนะครับ ก็มาดูซิว่าตกปลาหน้าดินจะได้ปลาอะไรบ้างนะครับ
ปลาหน้าดินกินแล้วครับ ปลาหน้ากินแล้วคันนี้ก็กินครับ อยู่ครับอยู่ โอ้ยเป็นปลาอะไร โอ้โหตะโกกไซส์เล็ก
ครับสำหรับวันนี้นะครับ นอกจากตกปลาหน้าดินแล้วนะครับ ก็น้ากบสังเกตเห็นที่หน้าท่อระบายน้ำเนี่ย น้ำเริ่มไหลแล้วนะครับ ก็จะลองแกว่งกระสูบดูนะครับ เผื่อจะฟุกๆโดนปลากระสูบบ้างนะครับ มาลุ้นแล้วกันนะครับ ว่าจะโดนกระสูบกัดเหยื่อหรือไม่นะครับ
โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับโตด้วย อยู่ป่ะครับ ติดติดติด อยู่อยู่ครับอยู่อยู่หลุดแล้วครับ แล้ว หลุดแล้วครับ หลุดมาแล้วครับ หลุดแล้วครับกระสูบกระสูบ สูบหน้าท่อ หมายทำนบนะครับ โอ้ตัวดีด้วยครับ ยังไงดี สวิง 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 นี่ครับ เรียบร้อยครับผม ได้มาแล้วครับ โอ้โหสูบหน้าท่อโดนจนได้ครับ นี่นะครับ สุดยอดครับผม ได้แล้วครับ แกว่งไปแกว่งมาโดนจนได้นะครับไม่ได้โดนมานานตรงหมายนี้ไม่ได้มานาน นี่ครับ ใช้ประมาณครึ่งกิโลได้นะ อาจจะมีถึงหกเจ็ดขีดเลยนะครับนี่ สุดยอดครับ ได้จนได้นะครับกระสูบวันนี้ ครับในที่สุดนะกบก็พิชิตจนได้นะครับกระสูบหน้าท่อระบายน้ำนะครับ ที่คลองขวดนะครับ เป็นหมายทำนบคลองขวดนะครับหลังจากที่ไม่ได้มาที่หมายนี้นานมากเลยนะครับ ก็วันนี้เป็นช่วงน้ำลงพอดีนะครับ น้ำไหลลงไปแม่น้ำนะครับน้ากบก็เลย ลองแกว่งเล่นๆดูนะครับปรากฏว่าได้ ตัวจนได้นะครับนี่ไซส์ประมาณครึ่งกิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับสุดยอดครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะปล่อยปลาลงไปนะครับ วันนี้ไม่ได้เอาปลานะครับ นี่ครับไปแล้วครับ ปล่อยในคลองดีกว่านะครับ เดี๋ยวมันจะ ให้อาศัยในคลองก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนฝูง กระเจิงไปหมดนะครับ นี่ครับ ยังเป็นอยู่นะครับ ตัวใช้ได้เลยฮะ
สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็สำหรับเช้านี้นะครับน้ากบเข้าหมายมาแกว่งกระสูบหน้าท่อระบายน้ำนะครับ ที่ทำนบคลองขวดนะครับ ก็เมื่อวานนี้ช่วงประมาณบ่ายสองครึ่งนะครับน้ากบแวะมา ลองแกว่งกระสูบหน้าท่อดูนะครับ ปรากฏว่าโดนไปหนึ่งตัวนะครับ ไซส์ดีเลยทีเดียวนะครับ ก็ น่าจะประมาณ หกเจ็ด ขีดเห็นจะได้นะครับ เมื่อวานช่วงเย็นก็ได้ไปหนึ่งตัวแล้ว วันนี้ก็เลยจะมาซ้ำนะครับ ที่บริเวณเนี่ยช่องว่างนี้นะครับ ก็หน้าท่อนี้นะ น่าจะมีตัวอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเช้านี้จะลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าวันนี้จะได้หรือไม่นะครับโปรดติดตามรับชมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกว่งกระสูบหน้าท่อกันเลยดีกว่านะครับ มาติดตาม ลุ้นกันนะกบแล้วกันนะครับ ว่าจะโดนหรือไม่นะครับ เริ่มเลยนะครับ ถอยเศษขยะออกก่อนครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะรกเลยทีเดียวนะครับ รอหอบเลย เหนื่อย เศษขยะหน้าท่อเยอะมากเลย
ปลาสร้อยกินเหยื่อปลอมเฉยเลยนี่ โอ้โห นี่ครับปลาสร้อย นี่นะครับ กินเหยื่อจิก นี่จิกยางนี่ของเหยื่อทะเลเลยนะฮะ นี่นะครับปลาสร้อยกินเฉยเลยนะครับ นี่นะครับผม สุดยอดครับผม นี่หน้าท่อนะครับทำนบกั้นคลองขวดนะครับ ได้ปลาครับท่านผู้ชม ได้ปลาครับ นี่ปลาขยง โอ้โหอันนี้คือน่าจะเกี่ยวขยงมานะครับ นี่นะครับตัวอ้วนมาเลยนะฮะขยง <laughs> ได้เฉยเลยครับ ครับและนี่คือผลงานการเจิกหน้าดินด้วยกระดี่เหล็กนะครับกระดี่ King Fox Vibration Junior นะครับ ก็ เคาะหน้าดินนะครับ น่าจะไปเกี่ยวโดนขยงนะครับ ก็ น่าจะไม่ได้กินเหยื่อปลอมแล้วครับ น่าจะเคาะไปโดนแล้วก็เกี่ยวขึ้นมานะครับ นี่ผลงานหน้าท่อระบายน้ำนะครับ ทำนบของขวดนะครับหนึ่งอีกหนึ่งผลงานนะครับ วันนี้ นะครับสองแต้มแล้วนะครับปลาเล็ก ไปแล้วครับ
ครับสรุปผลการแกว่งหาปลากระสูบที่หมายหน้าท่อระบายน้ำทำนบกั้นคลองขวดครับวันนี้ยังไม่โดนกระสูบนะครับ แต่วันนี้ได้ไปสองแต้มนะครับตัวแรกใช้เหยื่อจิก หนอนยางนะครับก็ได้ ปลาสร้อยนะครับกิน เหยื่อหนอนยางเฉยเลยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งใช้กระดี่เหล็กนะครับ Vibration Junior นะครับ King Fox Vibration Junior นะครับก็เจิกบริเวณหน้าดินด้านหน้าท่อเนี่ยได้ปลาขยงเฉยเลยนะครับ ก็ไม่รู้มันเข้ามาโฉบหรือเปล่าแต่ว่าติดเกี่ยวท้องมานะครับ ก็สรุปเช้านี้ได้ไปสองแต้มเท่านั้นนะครับเป็นปลาเล็กๆนะครับก็เดี๋ยว ขอย้ายหมายไปที่หมายท่าน้ำพะเนียดก่อนนะครับเผื่อวันนี้จะโดนอีกนะครับ โอเคเราติดตามชมผลงานนะครับ ปลากินแล้วปลากินแล้วตัวโตด้วย เอ้าตัวโตด้วย โอ้โห เอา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  หาหน้าดินกินอีกแล้วตรงนี้ ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว นี่นะครับปลาหน้าดินหน้าท่อนี่นะครับระหว่าง ล่อกระสูบนะครับก็ได้ปลาหน้าดินมาไซส์ดีเลยนะ กินแล้วนะครับนี่โอ้โหตัวดีด้วยอือหือ ไอตัวดีว่ะ ตัวดีนะ ลอกไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เฮ้ยตัวดีเว้ย ตัวดีเว้ย โอ้ยสวายโทฟี่โทฟี่ โทฟี่มาแล้ว สุดยอดได้สวายด้วย แม่งจะกลับอยู่แล้วเชียว ไซส์ประมาณครึ่งโลได้นะ ยกดำเลยครับนี่ โอ้นี่หน้าดินทำงานแล้วสวาย โอ้โหจะกลับอยู่แล้วเชียว โทฟี่ของวันนี้เลยนี่ นะครับสวายไซส์สวยเลยนะฮะประมาณครึ่งกิโลกรัมได้นะครับเดี๋ยวจะชั่งให้ดู อ่ะกินตะกร้อหน้าดินนะครับ นี่นะครับสวายนะครับ ครับก็สรุปผลงานวันนี้นะครับ มาแกว่งกระสูบหน้าท่อระบายน้ำหมายท่าน้ำพะเนียดนะครับ ก็วันนี้ไม่โดนกระสูบนะครับ ก็ แต่ตกหน้าดินได้ไปสามตัวด้วยกันนะครับ ได้ปลากระมังไซส์สวยประมาณสองตัว แล้วก็มีสวายเข้ามากินด้วย ไซส์ประมาณเกือบโลเลยนะครับ ก็ ระหว่างที่จะไปล้างตัวมาถ่ายรูปอวดเพื่อนๆนะครับ ก็ ปรากฏว่าหลุดมือไปอย่างน่าเสียดายนะครับ วันนี้ก็เลยพลาด ถ่ายรูป trophy ไปเลยนะครับ ก็ ให้ดูในคลิปได้นะครับ ตอนอัดปลาขึ้นมาไซส์ใหญ่เลยทีเดียวนะครับ โอเค ก็เป็นที่น่าเสียดายไม่ได้ถ่ายรูปไว้นะครับ มาดูผลงานชิงหลิวของน้า น้าเลินนะครับ กับน้าเชิด นะครับ นี่เดี๋ยวดูผลงานชิงหลิวนะครับ นี่นี่ของ
คนที่ชด
ชดเหรอ อ่าน้าชดนะครับ นี่นะครับ นี่
เลิกตายไปแล้ว
ของ <laughs> เรียกผิดชื่อครับตอนนั้นไง อันนี้ผลงานของ น้าเลินนะครับ นี่ร่วมสิบโลเลยนะ
สามโลได้
<laughs> อย่าเล่น
ประมาณสัก
หยอกหยอกนะครับอันนี้
ประมาณสาม
เลินเลินเนี่ยนะ
อันนี้ชิงหลิวครับ ชิงหลิว
ไหนอันเล็ก
นี่ครับ นี่นะครับ น้าอะไรนะน้าชด
โอ้โหตอนนี้ไม่ตกไม่มา
ได้ นะครับนี่
หมายตกได้ครึ่งตัวประมาณ
นี่นะครับ
สิบโลสิบโลกว่า
นี่มีปากกาไซส์สวยสองตัวแล้วก็ เอ๊ะเมื่อกี้เห็นได้สองตัวไม่ใช่เหรอปากกา
นี่อ่ะเขาได้ตัวหนึ่งคนละตัว
อ๋อคนละคนละคนกันโธ่
ตัวอะไรตัว
อ๋อคนละตัว นี่นะครับ ใสสวยนะครับอันนี้ชิงหลิวกินดีเหมือนกันนะมาตกได้เลยท่าน้ำมันเนี่ยนะครับ ฝั่งนู้นก็เต็มแล้วนะครับวันวันนี้ฝั่งนู้นเต็ม แล้วก็ ยังว่างอยู่ในบริเวณสะพานเนี่ยตีนสะพานยังว่างอยู่ นี่นะครับ มาได้เลยนะครับ หมายท่าน้ำพะเนียดแต่ นานๆเข้าทีนะหมายหน้าดินนะครับ ถ้าชิงหลิวนี่
มันเป็นบางพักหน้าดินน่ะบดกินก็กินติดติดกันเลย
จริงเปล่า
ก็ดูไอ้แก๊งนั้นน่ะได้ทีได้ติดติดกันเลย
ใช่ครับ เป็นบางวันนะครับหน้าดิน
ปลาซ้ายเข้าเลยตัวเป็นโล
นะครับปลาไซส์นานๆได้ตัวก็คือปลาไซส์นะครับ ก็มาได้เลยนะครับ หมายท่าน้ำพะเนียดครับ